คุณคะ เงินเดือนเดือนนี้ของแม่ เราโอนให้ท่านแล้วไม่ใช่หรอ แล้วเงินในบัญชีหายไปไหน20,000
พอดีแม่ผมไม่สบายน่ะ ท่านเข้าโรงพยาบาล ผมไปจ่ายค่ายาให้ท่านแล้ว
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ทำไมเรื่องอะไรก็ต้องเป็นคุณด้วย แล้วค่าใช้จ่ายภายในบ้านล่ะ จะทำยังไง
แต่ท่านเป็นแม่ผมนะ คุณจะไม่ให้ผมดูแลท่านได้ยังไงล่ะ
แม่คุณก็ไม่ได้มีคุณเป็นลูกคนเดียวนี่ แล้วน้องๆคุณล่ะ
แต่ผมเป็นลูกคนโตที่สุดในบ้านนะ คุณบอกผมมาสิ ผมต้องทำยังไง
ผมเป็นพี่ใหญ่ของบ้าน ตั้งแต่พ่อเสียไป
ตามสบายนะ
แม่ก็เสียใจจนล้มป่วย ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ผมกับน้องชายและน้องสาวเลยต้องคอยเปลี่ยนเวรมาดูแลแม่
ต้องไปทำงานแล้วนะ ไปแล้วนะแม่ ผมค่อยกลับมา เออเชน ค่าใช้จ่ายแม่เดือนนี้นี่ไม่ได้โอนเลยนะ เออ เดี๋ยวพี่โอนให้ก่อนก็ได้
คงไม่มีครอบครัวไหนที่ไม่มีปัญหาหรอกครับ ยิ่งเราพยายามดูแลทุกคนในครอบครัวให้ดีเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้เรามีภาระหน้าที่ที่เพิ่มขึ้น ชีวิตที่ต้องเจอแต่ความกดดัน และภรรยาที่ไม่เข้าใจ ถึงใจผมจะสู้แค่ไหน แต่บางครั้งแรงกายผมก็เหมือนจะสู้ไม่ไหว
เชน พี่ไม่อยากว่าแกนะเว้ย แต่ถ้าแกให้พี่ช่วยทุกเดือนอย่างเงี้ย พี่ก็ไม่ไหวนะ
พี่ ผมก็เพิ่งออกจากงานไป ถ้าผมได้งานแล้วผมจะรีบคืนนะ
อย่าให้อาซอรู้ล่ะ
ครับพี่ ครับ
เชอ วันนี้เธอรีบไปบ้านแม่หน่อยนะ ไปอาบน้ำให้แม่ด้วย
พี่คะหนูลืมบอกไปว่าหนูต้องไปประชุมผู้ปกครอง วันนี้ผมไปดูแลแม่ไม่ได้นะคะ
คุณฟู่โปรเจกต์นี้ต้องรีบส่งให้เจ้านาย คุณรีบตรวจให้ผมหน่อยนะ
เออ เธอก็ยุ่งทุกวันแหละ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปดูแลแม่เอง
วันนี้ก็เช่นเคย ผมต้องรีบเคลียร์งานที่บริษัทให้เสร็จ แล้วรีบไปดูแลแม่ แต่พอถึงบ้านแม่ สิ่งที่ผมเห็น
แม่อย่าลืมกินอาหารเสริมที่หนูซื้อให้นะคะ
อืม
ถ้าหนูว่างอ่ะหนูจะแวะมาอาบน้ำให้บ่อยๆนะ
อืม
เดี๋ยวหนูไปซักผ้าก่อนแม่
นี่คุณมาอาบน้ำให้แม่เหรอ พอดีวันนี้เชอ
รู้แล้วแน่ต้องไปประชุมผู้ปกครอง
เดี๋ยวผมยกเอง
ผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่า
พวกแกสองคนมีเรื่องอะไรก็อย่าไปรบกวนพี่ฟู่แกรู้ไหม พี่ฟู่ไม่ใช่หุ่นยนต์นะที่ต้องทำงานดูแลแม่แถมยังต้องมาดูแลพวกแกอีก แล้วเขาจะเอาเวลาที่ไหนไปดูแลตัวเองล่ะ คราวหลังมีเรื่องอะไรก็โทรหาพี่นะเข้าใจไหม
ครับ บ้านและชีวิตคู่ ไม่จำเป็นต้องเป็นที่ที่มีเหตุผลมากมาย เพราะบ้านไม่ใช่ที่ต้องมาพูดความยุติธรรมหรือไม่ยุติธรรม แต่มันเป็นที่ที่ต้องใช้ความรัก ความเข้าใจ ความอบอุ่น ดูแลมันให้ดีที่สุด คงไม่มีคู่รักคู่ไหนที่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข โดยที่ไม่เคยทะเลาะกันเลย เราจงใช้ความรัก ความเข้าใจ เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างในชีวิตคู่ของเรา
น้าครับ ซื้อตั๋วรถใบหนึ่งให้ผมหน่อยได้ไหมครับ
เอ๊ะ ไอเด็กนี่ เรื่องอะไรที่ฉันต้องซื้อให้ ไปไกลไป
เด็กน้อย จะไปไหนเหรอ
จะไปหาแม่ที่แม่ริมครับ แต่ค่ารถผมไม่พอ ก็เลยไม่มีใครให้ขึ้นรถเลยครับ
งั้นขึ้นรถเลย
แต่นะครับ เงินผมไม่มีนะครับ
ไม่เป็นไรครับ น้าให้ขึ้นฟรี
ครับ ขอบคุณครับ
เออ น้อง ค่อยๆกินค่อยๆกิน
พี่ครับ เด็กพวกเนี้ยมันเที่ยวขอเงินหลอกลวงคนอื่นไปทั่ว พี่ให้มันขึ้นรถอ่ะ ระวังมันขโมยของในรถพี่นะ ดูมันกินสิ ทำรถพี่สกปรกหมดแล้วเนี่ย
กระป๋องมันก็รถของพี่ มันไม่ใช่รถของน้องซะหน่อย เอาน้อง นี่น้องไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วเนี่ย
ตอนเช้าผมก็กินซาลาเปาไปสี่ลูก มาม่าอีกสองซองครับ
นี่มันเพิ่ง9 โมงเองนะ กินอีกแล้วเหรอ อ่ะ นี่น้ำ
ขอบคุณครับ แม่ผมป่วยหนักอยู่ที่โรงพยาบาลครับ
กรุ๊ปเลือดแม่หนูเป็นกรุ๊ปเลือด HR negative นะครับ ตอนนี้ที่โรงพยาบาลไม่มีเลือดสำรอง หมอกำลังรอคนมาบริจาคอยู่นะครับ
คุณหมอครับ ผมสามารถบริจาคเลือดให้แม่ได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ คนที่จะบริจาคเลือดได้ ต้องน้ำหนัก 60 กิโลขึ้นไป
ถ้าผมน้ำหนัก 60 กิโล ผมสามารถบริจาคเลือดให้คุณแม่ได้ไหมครับ คุณหมอบอกว่ากรุ๊ปเลือดที่แม่ต้องการคือกรุ๊ปเลือด HR negative
น้อง โรงพยาบาลก็มีเลือดสำรองอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ น้องไม่ต้องมาโกหกพี่เขาเลยนะ
กรุ๊ปเลือดนี้เป็นกรุ๊ปเลือดที่หายากมาก โรงพยาบาลก็ไม่มี ตอนนี้น้ำหนักผมก็จะถึง 50 โลแล้ว ถ้าน้ำหนักผมถึง ผมก็ได้เอาเลือดนี้ไปช่วยชีวิตแม่ ช่วยชีวิตแม่
เลือด HR negative อะเป็นเลือดที่หายากจริงๆ เดี๋ยวน้าช่วยถามเพื่อนฝูงให้นะ
ออกรถเลย ไม่ต้องไปหาแล้ว เลือดผมเป็นกรุ๊ปเลือด HR negative ผมเข้าใจความรู้สึกน้องเขา ผมก็เคยผ่านเหตุการณ์นี้มาเหมือนกัน น้อง เดี๋ยวพี่บริจาคเลือดให้แม่น้องเองนะ ไป เราไปโรงพยาบาลกัน เราไปโรงพยาบาลกัน
ขอบคุณมากครับ